อำนวยผล ขออัญเชิญเทพทั้งหลายในสากล จงมาดลชูช่วยอำนวยชัย ขออัญเชิญองค์อินปิ่นดาวดึงสา จอมเทวาทุกสถานวิมานใหญ่ จงเสด็จจากฟากฟ้ามาไวๆ เพื่อจะได้รู้เห็นเป็นพยาน ขออัญเชิญพระพรหมผู้มีฤทธิ์ประกาศสิทธิพรชัยในสยาม เปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณาธรรม ทั้งโลกสามต่างสยบนบประนม ขออัญเชิญเทวาทุกชั้นฟ้า จงลงมาเป็นเกณฑ์เป็นปฐม ครั้นว่าได้ฤกษ์ดีที่อุดม เป็นปฐมมงคลฤกษ์ให้เบิกชัย สาธุ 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 สักเคอยู่ในช่องชมากามาวจรสวรรค์ กาเมอยู่ในรูปภพอันจังหวัดวง คิริสิขรัตเตอยู่ในห้วงมหันนบสิงขอนเขตและขุนเขา จันตาลิเคเทพยดาเจ้าอยู่ในเมืองแม้นในอากาศ วิมาเนอยู่ในวิมานมาศรัตนมนเทียนทอง ทีเปรัตเถเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในราชรถแก้วและเรือนหลวง จะคาเมเทพยดาเจ้าทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ ตะรุวนะคหะเนเทพยดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่ต้นไม้พฤกษาสาร เคหวัตถุมหิเขตเตเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนไร่สวนและเลือกนาโรงนา ภูมิมาเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่บนพื้นภูมิภาค จายันตุเทวาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วย ชละทะละวิสเม เทพยดาเจ้าที่อยู่ในห้วงเหวผา ฝั่งน้ำและบนบกก็มิได้เสมอกัน ยักษ์คันทัพพนาคา ใช่แต่เท่านั้น อีกคนทันและนาคราชยักษาผู้เป็นใหญ่ ติดทันตาสันติเกยัง เทพยดาเจ้าที่มีความสุขอยู่ทุกตำบล มุนิวรวจนัง อีกทั้งฤาษีมุนีนาราทุกแห่งหน ท่านที่ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ด้วยเดตะบะตบะเดชะบุญ สาธโวเมดูก่อนเทพยดาเจ้าทั้งหลาย เมจงเกษมสันตามลำดับ สุนันตุจงโปรดสดับอรรถรสอันล้ำเลิศ มณวัตสาธโวเมกามนาโล ซึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้านี่แหละประเสริฐในโลกีอายังพระทันตา วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านให้ลงมาช่วยอำนวยพรพระพรชัย ให้แก่บรรดาข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหญิงทั้งชายที่ได้ประนมมือนั่งอยู่ในพิธี พระองค์จงมาประจำราศีให้มีแต่ความเจริญยิ่งวัฒนา ด้วยใจเป็นศรัทธาสร้างบารมีอย่าได้ให้ขาดเครื่องขัดข้องประการใด ทรัพย์สมบัติจงมั่งมี อันตรายอย่ามาย่ำยี โรคภัยไม่มีมาบีทา จงสมความมุ่งมา่ปรารถนา ให้สูงยิ่งด้วยปัญญา ทำสิ่งใดนั้นหนาจงได้ผล ครั้นปฏิบัติท่องบนในตำราเวทมนต์คาถาให้ศักดิ์สิทธิ์ ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์ทุกประการเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสิบนิ้วของข้าพเจ้าจะยอยกขึ้นหว่างคิ้วชุลีไหว้พระศรีรัตนตรัยโมลีโลกอุบัติอยู่ในโอทะทั้งสามภพ ไม่เทียบเปรียบเทียบปรารถนาครบถึงสองตัสสะภะคะวะโตแห่งพระองค์ทรงเครื่องสักขาเพศข้าพเจ้าขอยอกรขึ้นเหนือเกศต่างปทุมเมฆปทุมทองเนตรของข้าพเจ้าทั้งสองต่างประทีปแก้วอะระหะโตแห่งพระองค์ทรงหักเสียแล้วซึ่งกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะท่านตรัสรู้ในยธรรมด้วยพระองค์เองทรงพระปัญญาเล็งสัพพพัญญูซึ่งเป็นบรมครูผู้หลักโลกหวังจะพาสัตว์ทั้งหลายให้ข้ามจัตุโลกโอคะสงสารมาประหารหักซึ่งสารประจักษ์อันประกอบไปด้วยกรรมและกงไม่ยอมให้สัตว์นั้นเวียนวนอยู่ในภพทั้งสามจึงได้พระนามว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธดับซึ่งโทโสโมโหหายโลภะละลายในทางบาปทรงอิสรยภาพเรืองพระเดชทรงสัตเพศเป็นพระชิโนรสย่อมจะปลดเปลื้องตัดพระกิเลสพระองค์ทรงเล็งเห็นเหตุแล้วจึงหลบหนีขอประทานเสริมสร้างบารมีปกเกล้าเกศีแก่ข้าพเจ้าโดยการนี้เทอญ โยพุทโธอันว่าพระสันเพชรทุกพระองค์ผู้ทรงพระนามสี่ประการนามคุณเบื้องต้นเป็นประธานคือพระอรหังสัมมาสัมพุทโธพระองค์ทรงสถิตยังรัตนบัลลังก์แก้วอันวิจิตรก็บังเกิดด้วยบุญญฤทธิบารมีวาระโพธิมูเลใต้ขวงไม้พระศรีมหาโพธิ์พฤกษามหามงคลมาระสเสนังยังพญามารกับพวกผลให้พินาศหลีกหนีสำรวมอินทรีย์ของพระองค์ดังปมามิพุทธังข้าพระเจ้าจะน้อมเศียรสิโรธไหว้ไปพร้อมทั้งหมดด้วยกายวาจามโนสุจริต โยธัมโมอันว่าพระนวโรกุตระเจ้าเก้าประการสิกทั้งปริยัติเป็นประโยชน์สารอย่างยิ่งนิยากัสสะธรรมนี้แหละจะนำชายหญิงให้มีสุขดังสังขารทุกข์ให้สิ้นโศกเข้าสู่ศิวะโมกนิพพานเมืองโยสังโฆข้าพเจ้าจะขอน้อมกราบถวายบูชาพร้อมไปด้วยสัจจาอันถือมั่นแห่งพระ แห่งพระสงฆ์ผู้ทรงจัญญาจารีตธรรมจงมาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูกิจซึ่งองค์เทพได้ลงสู่ล่างสิงสถิตเพื่อหนุนจุนเจือช่วยเหลือมนุษย์ด้วยใจปรารถนาจากราคี มีแต่ความบริสุทธิ์ผ่องแผ้วประดุจดังประทีปแก้วส่องนำทางให้พร้อมสมบูรณ์พูนอุดมประหนึ่งร่มโพแก้วโพทองที่สอดส่องเสริมสร้างบารมีด้วยเล็งเห็นในความสว่างตามทางธรรมธีรคุณจึงยึดเหนี่ยวพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณเป็นบันไดเดินจึงตั้งใจมิให้เหินห่างหายโดยนี้น้ำใจจิตผ่องใสศรัทธากล้าหวังจะให้ชาวประชาด้วยศรัทธาพระบารมีในครั้งนี้ด้วยเถิด สีสีสิบนิ้วของข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการคุณแก้วสามประการอันยอดยิ่งอันเป็นมหามงคลมิ่งทั้งพิภพสิ้นทั้งมหันนบทุกขอบเขตแผ่อำนาจข้าพเจ้าขอคารวะครูครูผู้รู้ไสยศาสตร์จึงได้ร้องประกาศตามหลักการคุณครูที่ได้ฝึกหัดมาจนเชี่ยวชาญทั้งครูอาจารย์ที่ได้ไหว้วานถ่ายถามทั้งครูแนะครูนำครูพักลักจำครูกระทำพิธีอันเป็นปิ่นมหาอิสราธิบดีดิลกจงมาช่วยอุปถัมภ์พบแก่ข้าพเจ้าอีกทั้งปิดุเรศเกศแก้วและชนนีอีกทั้งเทพยดาทุกราศีพร้อมสะพังจงมาสถิตยับยั้งคอยรักษาช่วยอนุโมทนาอุปถากตามหลักพระประสงค์ที่แจ้งเหตุขอเดชะพระโลกเชตุโรกุตระจงมาประสิทธิประสาทพรในวันนี้ด้วยเถิด ตามตำรับเรียนรู้ไหว้ครูก่อนขอยอกรประนมก้มเกศาต่างดอกไม้ธูปเทียนที่เวียนมาขอบูชาโดยการกำหนดครูบทกรทั้งครูร้องและครูแหล่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกทิศได้เมตตามาสั่งสอนอักขระวรรณยุกต์ครบทุกตอนตามบทกรดีๆที่เขียนมาครูพิมพ์เทพครูพิรอดยอดตำรับทั้งคำร้องกรขับเพราะหนักหนาทุกทุกท่านได้สร้างพบจด จนบทมาขับเสภาขอบูชาพระมุนีทั้งร้อยแปดพระองค์ทั้งทางแหล่ให้คล่องตัวทำพิธีโดยได้อย่าลุ่มหลงให้จำแม่นสำคัญเป็นมั่นคงขอให้ท่านจงมารับพานที่บูชา หยิบพานครูขึ้นบูชาเหนือเศียรเกล้าดอกไม้ธูปเทียนไหว้คุณครูบาอาจารย์ไหว้พระพุทธไหว้พระธรรมท่านกล่าวขานไหว้ครูบาไหว้พระสงฆ์ไหว้องค์อินทร์ไหว้ทั้งปวงเทวฤทธิ์สถิตยังถิ่นไหว้พระอินทร์พระสยมเทวาธิราชไหว้บรมครูไหว้พระพุทธเจ้าหลวงทรงห่วงอยู่ ไม่เทียมเทียบเปรียบปรารถนา ไหว้พ่อครูพราหมณ์ศิวะ ระยาดังขานไขไหว้บิดามารดาเลี้ยงมาจนเติบใหญ่ท่านปลูกฝังยังดวงใจใฝ่ทวินไหว้ครูในคอมาต่อปลายลิ้นไหว้ครูในคอมาต่อกระบินหญิงชายได้ยินสวัสดีเคารพครู ประนมหัตถ์นมัสการขึ้นเหนือเศียรต่างธูปเทียนไหว้คุณครูขึ้นบูชาจะขอเคารพคุณบิดามารดาที่ได้เลี้ยงดูลูกมาจนเติบใหญ่จะขอเคารพพระรัตนตรัยที่ได้คุ้มครองประเทศไทยให้ร่มเย็นจะขอเคารพครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมลูกศิษย์มาจนเชี่ยวชาญ โพนโตเทวสังขายโยสหัสสะเทวสังคาจะ สัพเพอินทลาปะมะนามะยังสันติเทวาลักขันตุสัพพทาณบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชุลีประนมน้อมขึ้นเหนือเศียรสิโรโรจน์เทพยดาเจ้าจงเปรมปรีปาโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวรวงศ์อันเลืองเดชอีกทั้ง อีกทั้งท่านท้าวไทยเทเวศทุกทิศทุกทิศาอันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าอีกทั้งคุณบิดามารดาคุณพระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์คุณพระฤาษีดาบสอีกทั้งนักพจน์และนักสิทธิวิทยาธรอีกทั้งเทพเทวาผู้เป็นเจ้าฟ้า จงเสด็จมาประสิทธิพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระมหาเทพเทวาทั้งหลายทั่วเมืองปัทภีดลพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนท่านจงดลมาบันดาลด้วยสัพพสิทธิวิทยาพระครูพาครูเท่าครูพักลักจำและครูอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ด้วยเถิด อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกศเกล้าเหนือลมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่บ่าเบื้องซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บ่าเบื้องขวาขออัญเชิญพระคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระกาฬเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้ากระทำการสิ่งใดเมื่อใด ภูมิใดภายใดอย่าได้มาเบียดเบียนบีทาอย่าได้มาประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลังขออัญเชิญคุณพระฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์เดชะคุณครูบาอาจารย์ที่ล้ำเลิศคุณคุณครูที่อยู่ในถ้ำขอให้ท่านจงมาช่วยอำนวยชัยให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิอิทธิฤทธิอิทธิฤทธังอิติปสิทธิภวันตุเมภวันตุเมข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระวิษณุกรรมก่อนขอยกยอกรประนมก้มเกล้าเพราะว่าท่านจะเป็นผู้รู้แก่การโยธาขอเชิญท่านเสด็จมาช่วยสร้างโรงพิธียาวลีสามสิบหกห้องซึ่งจะได้เป็นที่ประทับรับรองของปวงเทพเทวดาซึ่งจะได้อัญเชิญมาณกาลบัดนี้ด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าจะขออัญเชิญผู้เจริญด้วยบุญบารมีสถิตมายังสถานพิมานเมฆแดนสวรรค์ตั้งแต่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั่วถึงสิบหกชั้นฟ้าขออัญเชิญให้ท่านจงเสด็จลงมาเพื่อจะได้เป็นสักขีพยานในการบูชาครู ทุกชั้นฟ้าทุกราศีณกาลบัดนี้ขออัญเชิญเสด็จลงมาตามลำดับเพื่อมาประทับในมณฑลพิธีณบัดนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญทวยเทพทั้งหลายให้แจ้งประจักษ์ตามหลักการ อันพระสยมบรมพรหมยาน พระอิศวร พระนารายณ์ ท้าวสักกะเทวราช พรหมธิราชเจ้า ท่านท้าวมาตุลี ท่านท้าวมาลีวรราช สหัสนัยไตรตึง อัญเชิญถึงท่านท้าวมหาพรหม ท้าวกบิลพรหม และพระพรหมที่เหมาะสมกับงานพิธี นอกจากนี้ยังมีเหล่าอมรินทร์อินทรา สมเด็จพระแม่อุมามหาเทวี พระแม่ลักษมี พระแม่สุรัสวดี พระพิฆเนศวร พระขันธกุมาร พระโพธิสัตว์ผู้สำเร็จญาณอวโลกิเตศวรกวนอิม และเหล่าเทพอรชุนผู้ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์ พระอาทิตย์พระจันทร์เชิญมาด้วย เหล่าเทพเทวาจงมาช่วยกันในวันนี้ด้วยเถิด ลำดับต่อจากนี้ยังมีพระฤาษีชีไพรที่ได้บำเพ็ญพจน์อยู่ตามเทือกเขาและถ้ำที่ไม่กำหนด ตั้งแต่พระฤาษีนารอด พระฤาษีนารายณ์ พระฤาษีตาไฟ พระฤาษีตาวัว พระฤาษีบรรลัยโกฏ พระฤาษีพิราพ พระฤาษีบรมโกศ พระฤาษีปัญญาสด พระฤาษีสมบัติ พระฤาษีมหากัสสปะ พระฤาษีไตรภพ พระฤาษีทัศมงคล พระฤาษีโคดม พระฤาษีโคตบุตร พระฤาษีโพธิสัตว์ พระฤาษีเพชรฉลูกัน พระฤาษีชนก พระฤาษีมุนี พระฤาษีพรหมเมธ พระฤาษีพรหมนาเรศ จตุรทิพยเนตรเกตโกมุต สัตบุตรสัตบงทั่วกระทั่งพระฤาษีพิราบพิรอดยอดตำรับและไกรสอน ขออัญเชิญทั้งร้อยแปดพระองค์ที่ทรงศีลทั้ง ที่ทรงศีลสังวรทั้งหมด ที่ทรงพรหมพจน์พรหมจรรย์ อาศัยอยู่ในทุกทิสถานป่าหิมพานต์และเขาไกรลาสสัตบงกฎ ขออัญเชิญท่านทั้งหมดจงเสด็จมาประสิทธิประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงถาวรด้วยวัฒนา ณ บัดนี้ด้วยเทอญ โอมอิมัสมิงพระปะโคนทัพพระมุนีเทวา หัตตาตุมเหปริปุญจันตุ ทุติยัมปิอิมัสมิงพระปะโคนทัพพระมุนีเทวา หิเตตุมเหปริทัญญันตุ ตติยัมปิอิมัสมิงพระปะโคนทัพพระมุนีเทวา หิตาตุมเหปริพัชชันตุ สาธุสาธุโอมสระเวโยฤาษีพาโนนมัสเต โอมนะโมชีวโกศิรสาอหัง การุณิโกสัพพสัตตานัง โอสัทธะทิพมันตังปภาโส สุริยันจันทังโกมารพัจโจ ปะภาเสสิบัณฑิตโต สุเมธาอโรคยา สมนาโหเม มา มาจุด มาจุด มาจุดการบูนที่ว่าก็จุดได้ ใครก็จุดได้ สาธุสาธุสาธุขออัญเชิญเทพเจ้าในสายฮินดูทั้งหมดที่เป็นองค์ประธานล่างได้แก่พระแม่ลักษมีมหาเทวี ซึ่งในปีนี้พระองค์ได้เสด็จมาเป็นประธาน เพื่อความสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งมีสีสุขของบรรดา
คือยังไง
ก็ใส่นั่น
ลูกหลานทุกๆคน ขอประทาน
เป็นไง
อ่า
พรขอประทานอนุญาต ให้พระแม่ได้นำสู่
เนี่ยเหรอ
อ่า
พิธีวัตถุ
ใส่ถูกกะลา
พลัมพิธีในการครั้งนี้
ฮะ
ให้มันติดดีๆไปเลย
ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ อาจารย์นัมปรุตากนาทิเสวิตรัมกาปิตาสัมภูปรา
ติดหมดเลยเหรอ
อืม
จารุปักสานัมวิมาสุตรัม
ถูกกะลานั่นน่ะ
สกาวินาสการกัมนามามิ วิกเนตาราปาทาปัมกระจัม
อ๋อ
จันตาการัมพุชคาสยานัมปัตตมานาพรัมสุเรสัมวิสวา
อ๋อ
ชารัมอาคานาสาชรุสัมเมฆา
เอามาแม่ทำไหม อืม มันก็ใส่ไปในกะลาถูกกะลานั่น
พันนังสุพังคำ รักสมีการตรัมกามาลานายานัม
จุด อืม
โนกิปิรัตยานคัมมยมเดวิสานัม ภาวะพยาหารัมสันวโรกายกานาตรัมศาสนาคาจาตรัมสกิริปะกุณดาลัม
ถูกกะลานั่น
สปิตาวาสตรัมสารสิโรเอกสนัมสหารวสาสทาวกสาตรุภาสรียมนามานิวิสานุมศิรสาจาตุรภูชัมนีลามพุทธจะยมรโกมารังคัมสีตาสมาโร ปิดวามภาคัมกานาหตาสา
กะลาเนี่ยยังไม่มีเลย
ยะกจารุจาปรัมนามามิรา
ไฟใหม่
โยนไปเออนั่นน่ะโยนไป
มัม ราคุวัมสนาตรัม
เออ
อาจุริตาบะระธามัมเมมาไซลาเคหัมตานุจา
อืม <laughs> โยนไปน่ะ
วานาคลิสานุมยานินามะกะพนายัมสการะกุณานิทานัมวานารา
เออ อืม
เออไปแต่
นัมปิสัมระภูปติปริยภาตัม
มันไม่ ก้อนในกำยาน
วาตรยาตัมนามา
มันไม่มีกลิ่นนะ
มิ
อืม
วัมสีวิภูชิตาการณวนิลาธาปะปิธัมบาราคารุณา
อ้าวทำไม
บิมาปาราธาโรธา
อืม จุดไป
ปุระเนทสุนตรมุขตรวิน เนตราอิชนาตาปรัม อิตัตระมหัมนยานิ
ถอยออกมาเลย ต้นไม้
ยารปุระคารัมกรุณาวตารัมสัมสารสารัมปุชเกนชลารัมเสยจาวสันตรัมฤทยารวินเทภาวัมภวานิ สายตรัมนามา
อ่าเออ อ่า
มิ
เนอะ
โลกานาเสสะนปรัมสิรุสตารุสาจุกามัมสาการานาภิสาบันตราวามาสิตรานัมนวิปันนารานัมตาวามาสิดา
เอาไอ้ต้นไม้ถอยไปทางนู้น
รายาสลายตัมปรายันติยังชัยวะสมุปาสติสิไวตรีรัมเมตรีเวทันติโนพระชาชาหาพุจายติ
เออ ค่อยๆใส่ อืม
ปานาปปาวะหะกรเตตินายายิการหันนิตรยาตาไดนะศาสนารตา
อืม
กัมเมตริมิมัมสกาหังสุยมโนวิทัสนาทิตาบารัม ไตโลตรยานาโทหริหัมตวเมวมาตา
ก็ยังว่างไว้ตรงนี้แม่ก็มาเลื่อนทำไมอ่ะ
ยาบิตาตระเม วะตาวเมวะพันธุจาสขาตระเมวะตาวเมวะวิ ตรยาชารวินัมตเมวะตาวเมวะสรวัมมามะเทวะเทวัมตาวเมวะสรวัมมามะเทวะเทวัมธัมมเตจายโหธรรมกานาสหมปานิโยเมสดาปวนาโอมวิสวากากัญญาหมเทามาตกิจายโหภารมาตกิ
อืม เออเออ
ต้นไม้เช้าหมดแล้ว
จายโหมไอเตสีจายโหมสัตยสาปันธรรมกิจายโหมเวภาควากิจายโหกุภาควากิจายโหมกงกามยกิจายโหสัพสันโตกิจายโหมสัพพะกกิจายโหมนะมะกโรติปะทะเยหาราหาราหารามหา
มาเดี๋ยวเลื่อนออกมาแล้วหน่อย
เทวิมโอมสันตรีสันตรีสันตรีโอมโอมสันตรีสันตรีสันติ สันติโอ
ลงมาหาที่นั่ง
อืม
ม สาธุค่ะปิปรสันตรามหาเทวคุชังนิเนนัมวานะมารสีมาตาเกตุสันตรามหาเทวปิสานะมนัน จาตุเตจันดากาจันดาการิ สิมหาเทวคุสลานะ สีเนสากิตตนะมหาเทวคุสันเด